วันนี้กลุ่มที่ สาม จะมานำเสนอใบกิจกรรมเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้า
สวัสดีคุณครูประจำรายวิชาที่เคารพ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องใบงานเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้า กลุ่มที่สาม รายชื่อสมาชิกในกลุ่ม นายเอกลักษณ์ หาญโงน เลขที่ แปด นายราชัน ขันโยธา เลขที่ สิบสาม นายสิริโชติ นาทาม เลขที่ สิบสี่ นายธนกร อามาตย์ เลขที่ สิบห้า นางสาวจุฑามณี ภูมณี เลขที่ สิบเจ็ด นางสาวพิมพ์นก แก้วน้อย เลขที่ สามสิบแปด นางสาวอินทิรา กระยอม เลขที่ สามสิบเก้า จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อศึกษาการทำงานของหม้อแปลงไฟฟ้า วัสดุอุปกรณ์ ดังนี้ครับ หม้อแปลงไฟฟ้า Power Supply หนึ่งเครื่อง มัลติมิเตอร์ สองเครื่อง ขดลวด ห้าร้อย รอบ หนึ่งขด ขดลวดพัน พัน หนึ่งพันรอบ หนึ่งขด แกนเหล็ก แกนเหล็กรูปตัว ยู หนึ่งอัน แกนเหล็กรูปตัว ไอ หนึ่งอัน สายไฟพร้อมแจ็คเสียบสองข้าง สี่เส้น ตัวต่อวงจร ห้าอัน บอร์ดวงจรไฟฟ้า หนึ่งอัน สวิตช์ทางเดียว หนึ่งอัน
การจัดเตรียมอุปกรณ์การทดลอง รูปที่หนึ่ง การจัดเตรียมอุปกรณ์และประกอบอุปกรณ์ หนึ่ง การจัดเตรียมอุปกรณ์และการประกอบอุปกรณ์ตามรูปที่หนึ่ง กำหนดให้ขดลวด ห้าร้อย รอบเป็นขดลวดปฐมภูมิ กำหนดให้ขดลวด หนึ่งพัน รอบเป็นขดลวดทุติยภูมิ สวมแกนเหล็กรูปตัว ยู ใส่ในขดลวดทั้งสอง แล้วประกอบเข้ากับแกนเหล็กรูปตัว ไอ ยึดด้วยสลักเกลียว ต่อสวิตช์เข้ากับวงจรของขดลวดปฐมภูมิ ตรวจสอบให้สวิตช์อยู่ที่ตำแหน่งเปิด ตำแหน่งศูนย์ ใช้ช่วงการวัดค่าความต่างศักย์ที่ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์ เอ ซี ของเครื่องมัลติมิเตอร์ สอง ต่อหม้อแปลงไฟฟ้าเข้ากับปลั๊กตัวเมียเพื่อต่อไฟเข้าสู่วงจร สาม เลือกช่วงของค่าความต่างศักย์จากหม้อแปลงไฟฟ้าเป็น สาม โวลต์ เอ ซี สี่ ทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนจ่ายกระแสไฟฟ้า
วิธีการทดลอง ตอนที่หนึ่ง หนึ่ง เปิดสวิตช์หม้อแปลงไฟฟ้า สอง เลือกช่วงของค่าความต่างศักย์จากหม้อแปลงไฟฟ้า เป็น สาม โวลต์ เอ ซี สาม ปรับค่าสวิตช์ทางเดียวเป็น โอ เอ็น ตำแหน่งหนึ่ง วัดค่าความต่างศักย์ของขดลวดปฐมภูมิและ ขดลวดทุติยภูมิ บันทึกผลการทดลองในตารางตอนที่หนึ่ง สี่ ปรับตั้งค่าสวิตช์ทางเดียวเป็น off ตั้งค่าศูนย์ปรับเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าเป็น หก โวลต์ เอ ซี ห้า ทำการทดลองซ้ำข้อ สาม และบันทึกผลในตารางตอนที่หนึ่ง หก ทำการทดลองซ้ำจากข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ และเปลี่ยนเป็น เก้า และ สิบสอง โวลต์ เอ ซี ตามลำดับ
ตอนที่สอง หนึ่ง สลับตำแหน่งขดลวด ห้าร้อย รอบ กับ หนึ่งพัน รอบ สอง เปิดสวิตช์หม้อแปลงไฟฟ้า สาม เลือกช่วงค่าความต่างศักย์จากหม้อแปลงไฟฟ้าเป็น สาม โวลต์ เอ ซี สี่ ปรับตั้งค่าสวิตช์ทางเดียวเป็น ออน ตำแหน่งเลขหนึ่ง วัดค่าความต่างศักย์ของขดลวดปฐมภูมิ และขดลวดทุติยภูมิบันทึกผลลงในตารางตอนที่สอง ห้า ปรับ ปรับตั้งค่าสวิตช์ทางเดียวเป็น ออฟ ตำแหน่งศูนย์ ปรับเปลี่ยนเอาต์พุตหม้อแปลงไฟฟ้าเป็น หก โวลต์ เอ ซี หก ทำการทดลองซ้ำข้อสี่และบันทึกผลลงในตารางตอนที่สอง เจ็ด ทำการทดลองซ้ำจากข้อสองถึงข้อห้าและเปลี่ยนเอาต์พุตเป็น เก้า และ สิบสอง โวลต์ เอ ซี ตามลำดับ ผลการทดลอง ตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่หนึ่งตามในตาราง
ตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่สอง ตามในตาราง จงเขียนสมการที่แสดงความสัมพันธ์ของอัตราส่วนของแรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าในขดลวดปฐมภูมิและขดลวดทุติยภูมิ วี พี ส่วน วี เอส อัตราส่วนของจำนวนของขดลวดปฐมภูมิและขดลวดทุติยภูมิ เอ็น พี ส่วน เอ็น เอส จากการทดลองเขียนสมการที่แสดงความสัมพันธ์ของอัตราส่วนของแรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าได้ว่า เอ็น หนึ่ง ส่วน เอ็น สอง เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง และ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง เท่ากับ เอ็น หนึ่ง ส่วน เอ็น สอง จะเห็นได้ว่าขดลวดปฐมภูมิและขดลวดทุติยภูมิเท่ากัน
สรุปผลการทดลอง การทดลองที่หนึ่ง หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นหม้อแปลงลงขดลวดจากน้อยไปมาก โดย เอ็น พี ส่วน เอ็น เอส เท่ากับ วี พี ส่วน วี เอส การทดลองที่สอง หม้อแปลงไฟฟ้าแปลงขึ้นจากมากไปน้อย โดย เอ็น พี ส่วน เอ็น เอส เท่ากับ วี พี ส่วน วี เอส การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้เรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าในการป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหาย การลดแรงดันไฟฟ้า เช่น เครื่องชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหาย การเพิ่มแรงดันไฟฟ้า เช่น การใช้งานในอุตสาหกรรม เป็นต้น ที่สาม คำชี้แจง นักเรียนเปิดโปรแกรม Faraday Electronetic Lab Transformer จากนั้นสมาชิกภายในกลุ่มร่วมกันศึกษาและตอบคำถามให้ถูกต้องต่อไปนี้ ตามภาพเลยค่ะ หนึ่ง เมื่อย้ายแบตเตอรี่และขดลวดไปทางขวาอย่างรวดเร็วและหยุดผลที่เกิดขึ้นกับหลอดไฟคือ หลอดไฟสว่างเมื่อแบตเตอรี่และขดลวดผ่านหลอดไฟ สอง มีสองวิธีที่ทำให้หลอดไฟสว่างตลอดเวลาโดยการใช้แบตเตอรี่และขดลวด โดยไม่ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ คือ หนึ่ง เคลื่อนที่ของแบตเตอรี่ไปตามแนวของหลอดไฟ สอง เคลื่อนแบตเตอรี่เป็นวงกลมผ่านหลอดไฟ สาม เมื่อเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟเป็น เอ ซี จะเห็นหลอดไฟสว่างอย่างต่อเนื่อง นี่คือกระบวนการที่เรียกว่าการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า จงอธิบายหลักการนี้อย่างเป็นขั้นตอน หนึ่ง การสร้างสนามแม่เหล็ก สอง เปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็ก สาม การเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้า สี่ การไหลของกระแสไฟฟ้า สี่ ให้นักเรียนบอกวิธีการเพิ่มความสว่างของหลอดไฟเมื่อใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี มา หก วิธี หนึ่ง เพิ่มความถี่ สอง เพิ่มขดลวด สาม เพิ่มรัศมีขดลวด สี่ เพิ่มอัตราเร็ว ห้า เพิ่มแอมปลิจูด หก เพิ่มความเข้มสนามแม่เหล็ก พวกเรากลุ่มที่สามขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ